โอ้ย หมาก็มาพิดกันใส่ค่ะพี่น้องคะบัดนี้ อยากกินนั่น ตำซั่วนำเล็กค่ะพี่น้องคะมาจ้ะ อืม สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ค่ะพี่น้อง คิดอยากไหมค่ะ อยากแนวเผ็ดๆส่วงๆเนาะค่ะ อยากกินตำซั่วค่ะพี่น้องจัดตำซั่วเลยค่ะมื้อนี้ตำเผ็ดๆจ้ะใส่หัวหอยนำค่ะมาสู่พี่สู่น้องกิน มาพร้อมกับฝนคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ยังบ่เห็นหน้าแดดอยู่ประมาณบ่เห็นหน้าแดดนี่ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องยังบ่เห็นแดดเลยจ้ะ มาจ้ะบัดนี้จ๊วดๆกับเล็กค่ะ น้องคะมาส่วงๆแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมอย่าฝนตกเด้อฝน ย้านฝนตกห่ำค่ะพี่น้อง อืม ชิมก่อนค่ะ อืม ผักกูดจ้ะพี่น้องจ้ะ ทางบ้านเล็กฝนตกดุ หลายผักกูดเลยออกค่ะ อืม ผักกันจองค่ะ กินได้ค่ะบัดนี้เบิ่ง คือบ่ส่วงแท้ค่ะ อ่ะ โอ้ยเนาะ หมาก็มาพิดกันใส่ค่ะพี่น้องคะบัดนี้ สงสัยอยากกินนั่น ตำซั่วนำเล็กค่ะพี่น้องคะมาจ้ะ อืม ไก่น้อยหรือนกน้อยเนาะค่ะพี่น้องคะ อืม กรอบค่ะ ขอโทษขออภัยนำเสียงหมาเด้อค่ะพี่น้องคะ อืม มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามายุ้มเส้นกับเล็กเด้อค่ะ เผ็ดๆค่ะ แซ่บส่วงสะใจค่ะพี่น้องค่ะ อืม ยุ้มค่ะบัดนี้ สะออนเส้นค่ะพี่น้องค่ะ หนุ่มคักค่ะ ผักกูดค่ะพี่น้องสะออนผักกูดยอดงามงามค่ะ มืดมามืดมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าฝนก็ได้ อืม พี่น้องจ้าฝนมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วบัดนี้ มาดีค่ะพี่น้องค่ะ ยอดถวยแรงก่อนเด้อค่ะบัดนี้ ตกฝนค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ตกฝนเข้ามา ทางหน้าบ้านเนาะจ้ะ โอ้ค่ะฝนแห้งขนาดค่ะ กินแต่กินความแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมามามาต่อค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม พี่น้องจ้าแห้งขึ้นแห้งขึ้นบ่ได้แล้วค่ะฝนสาดเข้ามาแล้วค่ะ ฝนสาดเข้ามาหมดโอ้ยเสียดายเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยว คลิปนี้เนาะค่ะผู้ใดมากะเล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เนาะจ้าเล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สวัสดีจ้า